สวัสดีครับวันนี้ผมไลฟ์แสงสุดท้ายนะฮะ จะมาข้ามเอ้ยเฮีย จะมาข้ามเสื้อธนู80นะครับบวก6ก็ เริ่มวิธีเลยนะครับผม
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโกอปาติ
เสร็จสิ้นพิธีนะฮะต่อไปเราก็ต้องเต้นครับ ก็ข้ามฮะ วันนี้อาจ พูดไม่รู้เรื่องนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ากินขนมอยู่ เอาติดซะงั้นครับผม งงเบยฮะ